โรคยิ่งเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยคุณทุกคนแข็งแรง
นายแพทย์โสภณ เมฆธน อธิบดีกรมควบคุมโรค เปิดเผยถึงสถานการณ์ไข้เลือดออกในขณะนี้ ว่ามีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกแล้ว แปดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต ห้า ราย โดยเตือนคอบอลที่นอนชดเชยในช่วงเวลากลางวัน ให้ระวังไข้เลือดออก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มีอายุระหว่าง สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ ปี ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคไข้เลือดออกมากที่สุด ซึ่งไม่ควรประมาท ต้องป้องกันการถูกยุงลายกัด วิธีที่ดีที่สุดก็คือนอนกางมุ้ง นอนในห้องนอนที่มีมุ้งลวด หรือทายากันยุงค่ะ
ช่วงนี้หน้าฝนนะครับจากเดิมเนี่ยสัปดาห์หนึ่งมีประมาณสักป่วยสักสองร้อยคนนะฮะขณะนี้ขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อย เรายังกังวลอยู่ว่าถ้าเกิดฝนตกมากๆอย่างเงี้ยนะครับเราถ้าไปควบคุมโรคให้ดีเนี่ยนะครับอาจจะป่วยเกินพันต่อสัปดาห์ทางกรมก็ได้มีมาตรการนะครับต้องจัดการเรื่องของลูกน้ำ นะครับซึ่งตอนนี้ไปไปสำรวจดูเนี่ยนะครับแหล่งที่มีลูกน้ำมากๆที่สุดอันดับหนึ่งคือที่วัด นะครับพบถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือในโรงเรียนนะครับพบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วในโรงพยาบาลบางแห่งก็ยังมีอยู่นะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือไปดูภาชนะต่างๆในในสามแหล่งนี้ นะครับนั้นเราก็ได้ส่งสัญญาณไปแล้วก็ออกข่าวเตือนไปนะครับอย่างเช่นตามวัดเนี่ยก็คงต้องไปรณรงค์ปีนี้เราพูดถึงเรื่อง Big Cleaning Day นะครับก็คือเก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลายนะครับเก็บน้ำเก็บบ้านเก็บขยะซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยนะครับหรือมัคทายกเนี่ยน่าจะ รวมพลังกันนะอสมด้วยทั้งที่วัดนะครับทั้งในโรงเรียนนะครับแล้วก็บ้านของท่านเองนะครับจัดการตรงจุดนี้นะครับในโรงพยาบาลเชื่อว่าเราก็ดำเนินการอยู่นะครับเพราะอาจจะเป็นแหล่งซึ่งทำให้ผู้ป่วยมาอยู่แล้วถ้ามียุงเยอะเนี่ยก็กระจายไปถึงคนอื่นๆได้